ทำคอนเทนต์
เฮ้ย ติม เฮ้ยติมเว้ยนี่ปู่นะเว้ยนี่วันนี้วันที่5 ธันวา 2564วันนี้ติมปู่ทักเองก่อนเองออกมาเนี่ยเดี๋ยวกูซูมไป ซูมไปเนิ่น นี่ ติมอ๋อลืมกดยังไม่ได้อัดเลยซ้อมก่อนซ้อมก่อนแล้วอัดแล้วติมเดี๋ยววันที่ติมออกมานะเองพูดได้นะเองรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวปาเนี่ยถ่ายไอ้ปู่เนี่ยไม่เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมต๊อบต๊อบเป็นพยาน
ครับ
เป็นพยานพี่ตูนเป็นพยาน มีพี่ตูนเป็นพยานด้วย หยกด้วยเอาไปรูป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 ไอ้ไปทัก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 ไอ้ติมเว้ยติมเอาเร็ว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 เอ้ยติมเอ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันออกมาเจอกันเอาดีๆสิลูกเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันด้วยติมเอ้ยเดี๋ยวเราเจอกันโอ้ย นี่หันมาทางนี้ก่อน
เฉลิมชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวหันทำไมวะเนี่ยกล้องหันกลับไงเนี่ย
พอแล้ว
ไม่รู้ไงหันทางไหนเนี่ย นี่ติมนี่ปู่กับย่าปู่กับย่านี่เดี๋ยวรอติมมาอยู่นะ ออกมามึงดื้อเจอกัน โอเคแค่นี้ติมแล้วเจอกัน ปู่บ๊ายบายเฮ้